คุณจะเจอทุกสภาพอากาศเลย รวมถึงคุณต้องยกของหนัก ลังน้อยหน่า พี่ชอบ เอาง่าย ๆ ดูวิวบ้านพี่ก่อน อือฮึ นี่คือวิถีชีวิตบ้านนอกของพี่เลย
<chuckles>
พี่ชอบมาก
เออ
แต่บางคนไม่เชื่อเสียเงินแล้วกลับมาบอกพี่
เออ
"พี่เหมียวครับ ช้าไปแล้วครับผมฟังพี่แล้วผมแบบไม่เชื่อครับ
เออ
ผมโดนจ่าย ผมเสียเงิน"
เออ
คุณจะเสียทั้งเงิน
เออ
เสียทั้งเวลา แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกันเต็มไปหมด ไปแบบ พี่แบบอยากจะเตือนจริง
อืม
ๆ นะทุกคน ผ่านช่องเกษตรสัญจรเลยค่ะว่า อยากมาทำงานออสเตรเลียใจเย็น ๆ ค่ะ
สวัสดีครับ เกษตรสัญจร Online มาแล้วครับ เย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้นะ เรามาคุยกันนะครับกับเกษตรกรจากทั่วประเทศเลย และวันนี้พิเศษจริงๆ พิเศษอีกแล้ว วันนี้ผมจะได้คุยนะครับกับคุณเหมียวนะครับ หรือพี่เหมียว เหมียว in Australia นะครับ พี่เหมียวนะครับเป็นคนไทยนะครับที่ทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งพี่เหมียวก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีงานที่สองนะครับ ซึ่งเป็น second job ที่เป็นพนักงานนะครับ เก็บผลไม้เป็น picker ที่ที่สวนน้อยหน่านะครับ ผมเจอพี่เหมียวนะครับ จากคอมเมนต์ของพี่โยอังฟาร์มนะครับ ที่ทำน้อยหน่าอิสราเอลอยู่ที่เชียงรายนะครับ ซึ่งพี่เหมียวก็เป็นคนเชียงรายด้วย และก่อนที่จะไปคุยกันนะครับ อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเกษตรสัญจรไว้ด้วยนะครับ พี่เหมียวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ โอ้โห วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใส ตอนนี้คือข้างหลังฉากพี่เหมียวคือเป็นบ้านของพี่เหมียวเอง
ใช่แล้วค่ะ เหมียวอยู่บ้านนอกออสเตรเลียค่ะ
อืม
เป็น เป็น ข้างหลังนี้เป็นทุ่งวัวนะคะ <chuckles>
อยู่เอ่อเมืองอะไรนะครับพี่
พี่อยู่ Lismore ค่ะ เมือง เมืองว่า
อ๋อ
Lismore อยู่รัฐ New South Wales ของออสเตรเลียค่ะ พี่อยู่รัฐ New South Wales ที่มีซิดนีย์เป็นเมืองหลวงนะ
อา
แต่พี่อะ บ้านพี่ห่างซิดนีย์แปด
อืม
ชั่วโมงขับรถอะ เออ
แปดชั่วโมง
ใช่ พี่ถึงไม่ไปซิดนีย์
ไกลเหมือนกันนะเหมือนขับรถจากกรุงเทพไปเชียงรายเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ ๆ จริง แต่ว่าบ้านพี่ใกล้ Brisbane นะคะ ใกล้ Queensland ค่ะ หลายคนถึงบอกว่าเห็นอากาศบ้านพี่จะบอกเลยว่า
อืม
"พี่เหมียวอยู่ Queensland ใช่ไหม?" บอกไม่ใช่ แต่พี่อยู่ใกล้
อืม
Queensland ค่ะ อยู่ทางตอนเหนือของทางซิดนีย์ค่ะ
อา พี่เหมียวครับอ่าเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปพี่เหมียวเป็นคนที่ไหนแล้วไปอยู่ออสเตรเลียได้ยังไงพี่
อา โอเค พี่นะคะก็สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ Meaw in Australia นะคะ เหมียวก็เป็นคนเจียงไฮ้นะเจ้า ก็แต่งงานกับสามีชาวออสซี่ค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ออสเตรเลีย ตอนนี้ก็เข้าปีที่ สิบ แล้วจ้ะ สมัยก่อนก่อนมาก็เหมียวทำทัวร์เนาะ
อืม
เป็นมัคคุเทศก์ค่ะ พาคนไทยเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็เที่ยวในต่างประเทศ แถว ๆ แบบ Southeast Asia บ้านเราอะ เออ ลาว เขมร พม่า อย่างเงี้ยค่ะ อะฮะ แล้วก็ไปทำงาน resort ค่ะ จากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียเพื่อการศึกษาลูก
อืม
ต้องพูดอย่างงี้เลยว่า ที่จริงอยู่บ้านเราก็ดีแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าด้วยความว่าแต่งงานกับสามี
ครับ
แล้วสามีพี่นะย้ายไปอยู่เมืองไทยกับพี่
ครับ
ห้า ปีค่ะ เพราะพี่ไม่ยอมมาอยู่ออสเตรเลีย
โอ้
เขาย้ายมาอยู่เมืองไทยด้วย
สุดยอด
ห้า ปีค่ะ จนกระทั่งลูกคนที่
ครับ
สอง คลอดค่ะ ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว การศึกษาลูกสำคัญค่ะ เราก็เลยย้ายมาอยู่ออสเตรเลีย
อืม
มาถึงที่นี่ก็ สิบ ปีอะ พี่ลุยงานมาทุกอย่าง ต้องบอกอย่างงี้เลย ทุกอย่างจริง
อา
ๆ ทำมาสารพัดอย่างแล้วค่ะ จนกระทั่ง
ครับ
ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย พี่ก็ทำเป็น ที่งานโรงพยาบาลเป็นงานประจำนะคะ อยู่แผนก Catering หรือว่างานครัวค่ะ
อืม
แล้วก็มีงานเสริมเป็นงานสวนที่ฟาร์มน้อยหน่าค่ะ ทำมาได้ สามปีแล้ว
เออ
ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวพอดีเลย
นี้เลยที่ทำให้ผมได้เจอพี่เหมียว เพราะว่าสวนน้อยหน่านี่แหละ
<chuckles> ใช่
<laughs> โอเค
ๆ ๆ <chuckles>
มีแฟนเป็น อ่า ชาวต่างชาติ มีแฟนเป็นฝรั่งเงี้ย ชีวิตต้องสบายแน่นอน อะไรเงี้ย พี่เหมียวคิดว่าอันนี้มันจริงหรือไม่จริงยังไงพี่
พี่มองอย่างงี้นะ แล้วแต่คน อา ต้องบอกอย่างงี้ แล้วแต่คนว่าคุณเจอใคร <laughs> คุณเจอใครเออ
<chuckles> ครับ
คุณเจอคนรวย รวยแล้วดี อา ใช่ คุณอาจจะสบายจริงค่ะ
อืม
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนใหญ่เลยนะ คนไทยอะมองมากับสาว
อืม
ๆ ที่มาอยู่ต่างประเทศ หรือแต่งงานกับฝรั่งต้องคิดว่าเราจะสบาย อยู่กินสบาย
อา
มีกินมีใช้ สามีให้เงินไม่ต้องทำอะไร เป็นคุณนายนั่งจิบไวน์
อืม
พี่มองว่าไม่ใช่เลย
อืม
นั่นคือ สคุณอาจจะมองแค่บางคนค่ะ
อืม
แต่โดยโลกของความจริงแล้ว
อา
คนที่อยู่ที่นี่ เอาแบบพี่และเพื่อน ๆ พี่นะ เราทำมาหากินค่ะ
อา
ช่วยกับสามีเนี่ยแหละ เออ เราทำมาหากิน
อา
เรามีเงินของเราเอง ส่งเงินกลับไทยนะคะ ไปช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ มีเงินช่วยเหลือครอบครัวที่นี่นะคะ ไม่ได้สบายอย่างที่คิด แต่ก็ไม่ได้ลำบาก
อืม
ต้องอย่างงี้นะคะ
ครับ
ไม่ได้ลำบาก แต่ไม่ได้สบายค่ะ อะฮะ เพราะว่าเรามาอยู่ที่เนี่ยต้องเรียกว่าค่าแรงมันสูง
อา อา
เราทำงานน่ะมันคือเงินทั้งหมดอะ เออ ถ้าคุณแบบมีสามีช่วยเหลือเราอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่ต้องจ่ายแล้ว เราเก็บอย่างเดียวค่ะ แต่อย่างพี่กับสามีเราแค่แบบเป็นคนฐานะปานกลางเนาะ
อืม
ช่วยกันทำมาหากินค่ะ อย่างงั้นถึงบอกว่าไม่ได้สบายค่ะ แต่ว่าอยู่ได้ไม่ลำบาก ก็คือเอาง่าย ๆ พี่มองว่ามาตรฐานค่าแรงงาน
อืม
สมดุลกับ เอ่อ รายได้สมดุลกับค่าใช้จ่ายแล้วมีเก็บ
ครับ
ต้องอย่างงี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนประหยัดเนาะ เออ ถ้าคุณเป็นคนประหยัดยังไงอะมันเหลือเก็บอยู่แล้วค่ะ อย่างที่บอกเราเปรียบเทียบกับ
ครับ
ค่าแรงของเมืองไทยกับที่นี่ไม่ได้ ที่เมืองไทยเราได้เป็นรายวัน
อืม
เป็นเดือนเนาะ แต่ที่ออสเตรเลียค่าจ้างเขาจ่ายเป็นรายชั่วโมงค่ะ
อืม
รวมถึง
ครับ
ค่าเงินเดือนต่าง ๆ มันไม่มีเงินเดือนนะ บ้านเราเนี่ยออกมาเป็นเดือน ใช่ไหม พอสักอาทิตย์ที่สองที่
อืม
สาม เอาแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตังค์หมดอา
<chuckles>
อย่างเงี้ยมีเยอะ แต่ที่ออสเตรเลียรายจ่ายรวม เอ่อ ค่าแรงของเขาจ่ายเป็นรายอาทิตย์ หรือว่าราย
หือ
สอง อาทิตย์เท่านั้นค่ะ
อา
ไม่มีรายเดือนนะ เออ ไม่มีใครได้
อืม
ได้เงินเป็นรายเดือนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการจัดสรรเงินเนี่ยง่ายกว่า
อา
ทำให้เราไม่ ไม่เงินหมดปลายเดือน อย่างเงี้ยค่ะ พี่มองว่ายังไงมันเหลือกินเหลือเก็บค่ะ
อา
เก็บพอที่จะได้ไปเที่ยว
ครับ
พอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวที่เมืองไทยเราได้ค่ะ
เหมือนช่วงหนึ่งที่รัฐบาลไทยพยายามที่จะจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็น สองงวด
อ๋อใช่
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ใช่ ๆพี่ทำเรื่องนี้อยู่เลยนะ
อา
พี่เคยทำอยู่ บอกว่ามันมีข้อดีนะ หลายคนอาจจะไม่ชอบใช่ไหม
อืม
เพราะว่าทุกคนเป็นหนี้เยอะไง พอเป็นหนี้เสร็จมันจะต้องไปจ่ายรายเดือน
อืม
ใช่ไหม ตัดสิ้นเดือน ๆ อะ ที่ออสเตรเลียมันไม่มีอย่างงี้อะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นราย สอง อาทิตย์ทั้งนั้นค่ะ โดย โดยมาตรฐานของรัฐบาลที่นี่
ครับ
เงินช่วยเหลือต่าง ๆ รวมถึงค่าแรงขององค์กรใหญ่ ๆ จ่ายสอง
อืม
อาทิตย์ทั้งหมดค่ะ
อืมพี่เหมียว อย่างที่พี่เหมียวบอก อ่า อยู่บ้านนอกของออสเตรเลียเนาะ แล้วบ้านนอกของเขากับบ้านนอกของเรา รวมถึงวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของคนที่นู่นน่ะ เป็นยังไงบ้างพี่ ต่างกันไหม?
ต่าง ๆ นะ เออ ต่างในบางมุมค่ะ พี่มองอย่างงี้นะถ้าต่างที่แบบเห็นได้ชัดเลยอะ
อืม
เรื่องของคน อา คนไทยเราหมู่บ้านเดียวกันรู้จักกันหมดเนาะ บ้านนอกเราเนาะ มีการมีงานอะไรก็
ครับ
ไปเจอก็สังสรรค์กัน ที่นี่นะคะ เราเดินผ่านกันเนี่ย เออ รู้จักเห็นหน้านะ รู้ว่าอยู่บ้านหลังไหนอะ
อืม
ทักทายกันนิดหน่อย Say Hi แต่ไม่ได้สนิทค่ะ
อืม
ไม่ได้เข้าไปสุงสิงกัน ต่างคนต่างอยู่บ้านใครบ้านมันค่ะ นาน ๆ ถามว่ามีสังสรรค์ไหม มีเลย เอาง่าย ๆ แถวโซนบ้านพี่นี่คือไม่มีเลย ต่างคนต่างอยู่จริง ๆ ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า
อืม
พอเราอยู่บ้านนอกเนี่ย การสัญจรไปมาลำบากค่ะ อย่างรถเมล์อะที่บ้านพี่ก็จะ
ครับ
<chuckles> เช้าคันหนึ่ง เย็นคันหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ไปไหนมาไหน ก็ ขึ้นรถเมล์ก็ลำบากเนาะ คุณต้องขับรถได้อะค่ะ เออ เราจะเห็นเลยว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศออสเตรียจะขับรถได้ ไม่งั้นไปไหนไม่ได้ การสมัครงานที่ออสเตรียก็เหมือนกันนะเป้ ก็คือถ้าคุณขับรถไม่ได้
อืม
เขาถามเลยว่า คุณจะมาทำงานยังไง ถ้าคุณอยู่บ้านนอกอย่างพี่อะ
อา
อา
ครับ
มันจะไม่เหมือนฉันติดรถมอเตอร์ไซค์ไป หรือที่เนี่ยมอเตอร์ไซค์ จักรยานมันไม่มีนะ เออ ส่วนใหญ่ก็คือหลัก
อา
ๆ คนก็ต้องใช้รถค่ะ ไปไหนมาไหน
ครับ
อย่างที่บอกร้านค้าต่าง ๆ ก็อยู่บ้านนอก มันก็ปิดเร็วอะ เออ ยิ่งอยู่นอกเมือง
อืม
อย่างเงี้ย ห้างปิด ห้าโมงเย็น เนี่ย เออ
โอ้
พอนี่เสร็จมาบ่าย สอง มาก็ร้านค้าส่วนใหญ่ขนาดในห้างวันอาทิตย์ปิดแล้วอะ เออ เป็นอย่างงี้เลยแล้วพอตอนกับข้าวอยากกินเนี่ย
อืม
ร้านค้ามันไม่ได้เปิด เจ็ด วันอย่างบ้านเรานะ ส่วนใหญ่ก็จะหยุดวันหรือ
อืม
สอง วันนะคะ รวมถึงครัวก็ปิดตั้งแต่ ทุ่มครึ่ง สองทุ่ม ค่ะ ออกไปนอกบ้านเนี่ยลำบาก
อืม
ต้องบอกอย่างงี้เลยค่ะ มันไม่เหมือนเมืองไทยง่ายอะ อยากกินอะไรก็ออกไปหน่อยก็ได้กินแล้ว ซื้อกินได้ตลอดค่ะแต่เรื่องความที่เหมือนกันก็คือธรรมชาติ
อา ครับ
ถ้าคุณอยู่บ้านนอกจริง
อา
ๆ ความเป็นธรรมชาติมันสูง สูงมาก ๆ เลย คนที่นี่อนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ รวมถึงว่า อย่างที่เราเห็นน่ะ ตัดต้นมงต้นไม้มันก็ไม่ค่อยมีค่ะ มันต้องขออนุญาตทั้งหมดเลย
โอเคพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยเรื่องการเกษตรกันบ้างดีกว่า <chuckles> ครับผม
ค่ะ
สำหรับเกษตรที่ออสเตรเลียเนี่ย คนที่ทำเกษตรเนี่ยเขาเป็นคนยังไงพี่
โอ้โฮ ถ้าเป็นของออสเตรเลียคุณต้องรวย ค่ะ <chuckles> จนไม่ได้เลยนะ
<chuckles>
อออสเตรเลียทำเกษตรไม่จนค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกค่ะว่า ค่าที่ทางมันแพงค่ะ
อืม
พื้นที่ที่ทำเกษตรนะคะ ค่าที่แพงแล้วนะคะ อย่างที่ สอง ก็คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ต่าง ๆ ที่คุณจะต้องใช้ในสวน ในงานเกษตรของคุณน่ะ ราคาสูงมากค่ะ
อืม
อย่างที่สาม
อืม
ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่า เวลาจะทำสวนทำฟาร์มอะไรก็ตามเนี่ย นอกจากอุปกรณ์แล้วคุณก็ต้องมีการบำรุงรักษา มี อ่า ยาฆ่าแมลง ยานี่ ทุกอย่างคือเงินทั้งหมด แล้วถ้าคุณจนน่ะทำไม่ได้ค่ะ แล้วถ้าใครทำการเกษตรแล้วส่ง ส่งผลผลิตทางการเกษตรอะ
อา
เข้าไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วออสเตรเลีย อย่างพวก Coles Woolies อย่างเงี้ย พวกนี้คือรายได้เขามั่นคงอยู่แล้ว
อา
ยังไงเขาก็รวยค่ะ อย่างที่พี่บอกเจ้านายพี่อะ
อา
เออ มี สาม ฟาร์มอะ สาม ฟาร์มมีฟาร์มน้อยหน่าเนาะ
ครับ
มีฟาร์ม Macadamia มีฟาร์มสำหรับวัว พื้นที่ไม่รู้กี่
อืม
ร กี่พันเอเคอร์อะ ตีเป็นไร่ก็น่าจะอยู่ประมาณ สามสี่พัน ไร่อะ คือต้องรวยมาก
โอ้
แต่ว่าติดดิน ติดดินไม่แสดงตัวรวยเลยนะ คือแบบติดดินมากเลยค่ะ ถึงบอกว่าอาชีพเกษตรออสเตรเลียไม่จนแน่นอน พี่ดูเกษตรสัญจรนะ เออ ก่อนหน้านี้พี่ก็ดูแล้วแบบเห็นบางคนน่ะเขามีเกษตรที่บ้าน
เออ
หรือในพื้นที่เล็ก ๆ น้อย ๆเขายังสามารถมีรายได้หลายหมื่นเป็นแสนเท่ากับคนที่ทำงานที่ออสเตรเลียเลยนะ
เออ อือๆ เออ
เออ
มันอยู่ที่มุมมอง แล้วก็อยู่ที่ความคิดของคนเราด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่อันนี้จริง ๆอะฮะ
ครับ
การใช้ชีวิตหลายคนถึงบอกว่ามาต่างประเทศอะคุณรวย
อา
คุณได้เงินรายได้เยอะ เทียบกับเมืองไทยเทียบกันไม่ได้นะ เออ
อา
ความ ความสุขมันต่างกัน
ครับ
ต้องอย่างงี้ อยู่ไทยสุขกว่าแน่นอนนะทุกคน <laughs>
<laughs> ครับ พี่เหมียว แล้วไป ๆ มา ๆ แล้วแบบ อ่า พี่มาเป็นพนักงานเก็บผลไม้ได้ยังไง?
ต้องอย่างงี้ มันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่มาถึงออสเตรเลียแล้ว ด้วยความเป็นสาวไทยเนาะ
อ๋อ
ภาษาก็ไม่ได้เก่งไง ทำงานอะไรดีนะที่เราจะทำได้
ครับ
ถ้าไม่ร้านอาหารไทยก็คิดว่างานสวนน่าจะง่าย เพราะว่าหลัก
อืม
ๆ ก็คือไม่ต้องไปดีลกับคน เยอะ เก็บต้นเอ่อ
ครับ
อะไรนะ ไปปลูกผัก ปลูกหญ้า ถอนหญ้า เออ ไปเก็บผลไม้น่าจะง่ายกว่า
อาๆครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ มันก็ไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรกค่ะ คือเพิ่งมารู้จัก
อา
แล้วก็มาทำงานที่ฟาร์มน้อยหน่าเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ก็คือช่วงนั้นอยากจะหางานที่
ครับ
สอง อยากมีรายได้เพิ่มค่ะ ก็เลย
อืม
หาในเว็บสมัครงาน ก็ยังไม่ค่อยเจองานที่มันถูกใจ เจอที่ฟาร์มลิลลี่ สุดท้ายเขาเริ่มตั้งแต่ประมาณฟาร์มดอกไม้ ฟาร์มลิลลี่เนี่ยเริ่มตี ห้า พี่ทำไม่ได้ พี่มีลูกเนาะ เราก็เลยเข้าเพจของชุมชนหมู่บ้านที่พี่อยู่ค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนแบบดวงมันจะได้งานอะ เออ ก็ไปเจอบอกว่าหาคนเก็บน้อยหน่า เราคิดในใจ เฮ้ย ออสเตรเลียมีน้อยหน่าด้วยเว้ย <chuckles> แล้วเราเห็นนะพอเขาพิมพ์ว่าเป็นพื้นที่อะไร
ครับ
อ้าว ขับรถห่างบ้าน เจ็ด นาทีเอง ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อืม
สุดท้ายเชื่อไหม พี่ขับรถไปทำงานทุกวัน ผ่านสวนนี้ทุกวันนะ แต่ไม่เคยรู้ว่ามันคือต้นน้อยหน่า
อืม
เออ
ครับ
เราก็เลยสมัครเข้าไปค่ะ สมัครไปถึงเราก็ เจ้านายก็ติดต่อมาเร็วมากเลยนะ แล้วเขาบอก เออ เดี๋ยวถ้าจะเริ่มเก็บแล้วจะบอกนะ เราก็บอกว่า แต่ฉันไม่มีประสบการณ์เลยนะ
อืม
เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาสอนให้ เออ แล้วก็ได้เริ่มทำงานจริง
อืม
ๆ ค่ะ เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ชอบมาก ชอบจริง ๆ
อืม
ชอบตรงต้องขอเจ้านายทำทุกปีอะ เออ อันนี้ปีที่ สาม แล้วจ้ะ
<chuckles> ครับ น้อยหน่าเขาเนี่ยมันมีลักษณะแตกต่าง หรือว่ารสชาติต่างจากน้อยหน่าที่เราเคยกินยังไงบ้าง?
ต่าง ต่าง ต่างเยอะมากเลยนะเออ
อืม
อย่างที่บอกค่ะว่า รสชาติที่นี่เนาะ เอาง่าย ๆ จากเมืองไทยก่อนแล้วกัน อ่า จากเมืองไทยสมัยก่อนน่ะ
อืม
พี่อยู่เชียงรายเนาะ ลูกที่พี่เห็นน่ะค่ะ
ครับ
ที่บ้านมี หรือเวลาเราซื้อตามตลาดจะเป็นลูกเล็ก ๆ แล้วก็เม็ดเยอะมาก
อืม
แล้วก็หว๊านหวาน
ครับ
หวานจริง ๆเลยนะ
อือ ๆ ๆๆ
เออ เราเป็นคนที่แบบว่า ฉันไม่ชอบกินน้อยหน่า เลยอะ ทำไมมันหวานแล้วเม็ดมันเยอะขนาดนี้เนาะ แต่มาถึงที่ออสเตรเลีย
ครับ
น้อยหน่าที่พี่ทำนะ มันมีทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ค่ะ อา สี่ สายพันธุ์เนี่ยมันมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ
อืม
แต่สายพันธุ์หลัก ๆ ที่พี่ทำก็พวก อ่า Hilary นะคะ เป็นพวก อ่า เค เจ ที่ทำเนาะ รสชาติอร่อยมาก พี่นะคะเก็บมาน่ะ พี่ไปฝากเพื่อน ๆ คนไทยอะ รวมถึงมีแม่สามีมาจากเมืองไทยอะทุกคน
อืม
มาชิมน้อยหน่าที่ออสเตรเลียบอกว่า "เหมียว แม่กินน้อยหน่ามานานนะ กินมาสารพัดที่ไม่เคยเจอที่ไหนอร่อยขนาดนี้" เพื่อนพี่คนไทยที่นี่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนะว่า "เหมียวมันอร่อยมากเลยอะ
อืม
รสชาติมันจะไม่ได้หวานจัดค่ะ มันจะหวานกำลังดี แล้วก็เนื้อแบบ เขาเรียกเนื้อกรอบ ๆ แน่น ๆ น่ะ เออ อธิบายไม่ถูก แต่อร่อย อร่อยจริง
อืม
จริง ๆ อยากให้ทุกคนได้ลองเลยนะ อยากให้ทุกคนได้ลองจริง
อืม
ๆ เลยค่ะว่า น้อยหน่าออสเตรเลียมันอร่อยจริง ๆ นะ เออ
เพื่อนๆก็ฟังก็รู้สึกว่าโอ้อยากไปเป็น picker เป็นนักเก็บผลไม้แบบพี่เหมียวจังเลยอะไรเงี้ยมันมีวิธีการไหมพี่เหมียวที่แบบจะไปทำแบบพี่เหมียวได้เขาทำยังไงครับ
อยากมาทำอย่างพี่เหรอ ต้อง พี่แยกเป็น สอง อย่างเนาะ อย่างแรกก็เลย
โอเค
ถ้าคุณอยู่ออสเตรเลียแล้วเนี่ย โอกาสมันง่ายกว่า เพราะว่าถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วคุณมีวีซาที่อนุญาตให้ทำงานได้
ครับ
ที่ไม่ใช่วีซาท่องเที่ยวนะคะ คุณอาจจะไปหางานตามสวนตามฟาร์มทำได้
อือฮึ
ก็ต้องทำคล้ายพี่เลย
ครับ
หาตามเว็บไซต์ก่อนว่ามีไหมนะคะ แล้วเนี่ย แต่เหมียวอะจะแนะนำอย่างงี้ค่ะ เริ่มจากเมืองที่คุณอยู่ก่อนเลยว่า มันมีงานสวนงานฟาร์มอะไรไหมแถวนั้น การจะหาได้ก็แค่
อืม
search ในเว็บสมัครงานในพื้นที่ของคุณค่ะว่า เรามีสวนมีฟาร์มที่ทำได้ไหม หรือว่าหาเพจอย่างเหมียวก็ได้ หาเพจในชุมชนหมู่บ้านน่ะว่าเขารับสมัครงานไหม
ครับ
หรือรู้จักคนไทยหรือใครก็ได้ค่ะ แฟนสามี เอ่อ ไม่ใช่แฟนสามี เพื่อนของสามี เผื่อเขารู้จักใคร อย่างเงี้ย เราก็ถามเขาได้ค่ะ เผื่อมีงานด้านนี้ เขาก็จะได้บอกต่อ แต่อย่างที่ สอง อย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าคุณอยากทำงานด้านนี้แล้วเนี่ย คุณน่ะอยู่เมืองไทย อยากมาทำงานที่ออสเตรเลีย งานสวนงานฟาร์ม ซึ่งมีคนโพรโมตเยอะมาก มาทำงานสวนงานฟาร์มที่ออสเตรเลียสิ
อืม
อยากให้มาเนาะ เราต้องบอกอย่างงี้ค่ะว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยยังไม่มีวีซาเกษตรกรของประเทศไทยที่ส่งคนไทยนะคะมาทำงานสวนงานฟาร์มที่ออสเตรเลีย
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะหลอกลวงค่ะ ก็เลยยังไม่แนะนำนะ
อืม
ถ้าเป็นคนจากเมืองไทยจะมาทำงานที่นี่ค่ะ นอกจากว่าคุณจะแต่งงานได้สามีเป็น Aussie หรือได้แฟนเป็น Aussie แล้วย้ายมา อย่างเงี้ย คุณมีโอกาสทำค่ะ ทำได้แบบเหมียวเลยเออ
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบวีซาท่องเที่ยวหรืออะไรยังไม่แนะนำ
โอเคเดี๋ยว
อือฮึ
ครับผมเดี๋ยวผมจะให้พี่เหมียวมาอ่าย้ำอีกนิดนึงว่าแบบข้อความแบบนี้โพสต์แบบนี้หลอกแน่นอนในช่วงท้ายๆนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคให้พี่เหมียวเล่าไลฟ์สไตล์ของชาวสวนหรือว่าคนที่ทำเกษตรที่นู่นดีกว่าว่าเขามีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างครับพี่
ไลฟ์สไตล์ ส คนที่นี่นะ ต้องบอกเลยว่า ตื่นเช้ามาก คนทำงานสวนน่ะ
ครับ
โดย โดย โดยปกติอยู่แล้วนะคะ
อืม
โดยเฉพาะสวนที่พี่ทำนะ ตื่นเช้ามากค่ะ
ครับ
คุณต้องตื่นเช้า ทำแต่เช้าเลย ไม่ว่าจะเป็นสวนไหนก็ตามที่พี่รู้มาเลยนะ อย่างพี่ ขนาดพี่ พี่ทำสวนน้อยหน่าเนาะ เราเริ่ม เจ็ดโมงเช้า เจ้านายทำตั้งแต่ หกโมงนะคะ ตื่นกันตีสาม
โอ้
ตี สี่ ค่ะ เพื่อมาเก็บผลไม้
ครับ
มาเตรียมของ อย่างพวกบลูเบอร์รี่เหมือนกันค่ะ โอ้โฮ แถวนี้ก็มีนะเก็บฟาร์มบลูเบอร์รี่ บอกแล้วแถว แถวเนี้ยพี่มีเยอะมากงาน อะฮะ นั่นแหละ
อืม
ส่วนใหญ่ไลฟ์สไตล์เขาอะก็จะง่าย ๆ อยู่ง่าย กินง่าย แล้วก็ทุกคนเนี่ย ออสเตรเลียคุณต้องห่อข้าวไปกินเอง คุณซื้อใครไม่ได้หรอก เพราะคุณอยู่ตามสวนตามฟาร์มค่ะ แล้วบางที่ก็ไม่มีห้องน้ำ อย่างฟาร์มพี่เนี่ยก็มีห้องน้ำยังโชคดีไป เพราะเด็ก ๆ คนที่ทำงานฟาร์มส่วนใหญ่น่ะที่ในออสเตรีย ถ้าไม่ได้เป็นเมียฝรั่งแบบพี่นะ ก็จะเป็นพวกแบบเด็ก ๆ จากโครงการ Working and Holiday Visa ก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาเพื่อทำงานตามฤดูกาลไปเรื่อย
ครับ
ๆ นะคะ เด็กบางคนน่ะ พี่เจอเด็กไทยไม่ค่อยเยอะ เด็กไทยจะหาที่อยู่หาบ้านเช่า
อืม
แต่เด็กยุโรปค่ะที่พี่เจอที่ทำงานมาหลายฟาร์มด้วยนะ
ครับ
เขาอะ
ครับ
มาถึงประเทศนี้ปุ๊บเขาซื้อรถเลยค่ะ หนึ่ง คัน
อืม
แล้วก็เอาที่นอนใส่รถ แล้วก็มีอุปกรณ์แก๊สปิกนิกต่าง
อา
ๆ แล้วอาศัยอยู่บนรถจอดในฟาร์มนอนค่ะ อาศัยแบบใช้น้ำ
อ๋อ
ใช้ห้องน้ำ รวมถึงบางที่มี มีครัวเล็ก ๆ ให้ เขาก็จะอยู่อย่างงั้น แล้วก็ย้ายฟาร์มไปเรื่อย
อา
ๆ เหมือนเที่ยวไปด้วย ทำอะไรไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การที่จะอยู่ที่ฟาร์มคุณต้องปรับตัวเก่งค่ะ แล้วงานหนัก
อืม
แล้วก็เหนื่อย แล้วก็ หลายเรื่องอะ วิถีชีวิตอะต้องมาเจอจริง ๆ <chuckles> ยังไม่เจอไม่รู้ว่าแต่ละฟาร์มต่างกันจริง
ครับ
ๆ ค่ะ แต่ของพี่อะ
อา
สบายหน่อยตรงที่ว่าเจ้านายมีทุกอย่างให้พร้อมค่ะ
แล้วก็สำหรับ อ่า การทำเกษตรเนาะ ก็จะอาจจะมีหน่วยงานของรัฐ หรือว่ามีองค์กรต่างๆ เข้ามาดูแลการเกษตร อย่างบ้านเราก็มีกระทรวงเกษตร ของเขานี่เขามี อ่า หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าดูแลเกษตรกรยังไงบ้างพี่
มีค่ะมี พี่ถามเจ้านายตลอดเลย อย่างแรกก็คือเขาจะมีการตรวจฟาร์มค่ะ
อืม
ตรวจฟาร์มเลยดู ดูแบบ ดู ดูทั่วไปของฟาร์มเนาะว่าลักษณะได้มาตรฐานตามฟาร์มทั่วไปไหม การใช้สารเคมีต่าง ๆ การใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ มากน้อยขนาดไหนค่ะ สมัยก่อนฟาร์มที่พี่ทำอะเขาแพ็กน้อยหน่าเองด้วย เขาต้องมาตรวจดูเลยนะว่าเครื่องไม้เครื่องมือ
อ๋อ
รวมถึงคุณล้าง คุณเก็บ หรือคุณจัดแพ็กยังไง อุณหภูมิตู้เย็นเป็นยังไง เช็กกันขนาดนี้เลยค่ะ แต่ตอนเนี้ยด้วยความว่ามันยุ่งยากของการตรวจเนี่ย เขาก็เลยส่งไปที่อื่นที่เขาทำแพ็กผลไม้เนาะ อย่างที่ สอง ก็คือจะมีการวิจัยตลอด วิจัยสายพันธุ์ใหม่ ๆ ผักผลไม้ออสเตรเลีย ถ้าหลายคนเคยเห็นลูกใหญ่มาก แตงโมนี่คือแบบใหญ่มาก ฟักทอง รวมถึงผักผลไม้ต่าง ๆ เหมือนที่เนี่ย น้อยหน่า บางลูกของพี่นี่เกือบ สอง โลนะ เออ โลครึ่ง
โอ้
สอง โลเลยค่ะ
ครับ
คือแบบใหญ่มาก เขาจะพยายามพัฒนาสายพันธุ์ตลอด ก็จะเชิญเจ้าของฟาร์มเข้าไปอบรมหรือพัฒนาวิจัยร่วมกันค่ะ เพื่อให้ได้ของที่มีคุณภาพดีขึ้นค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ อย่างที่บอกถ้าเป็นเรื่องเงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่ฟาร์มไหนนะคะซื้ออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ รถไถ รถทรัค หรืออะไรก็ตามที่ใช้ในฟาร์มอะ คุณเอาไปลดหย่อนภาษีได้ เออ ลดลดได้เยอะมากเลยนะ
อืม
เพราะว่าขนาดเพื่อนพี่คนไทยอะ เป็นเมียเจ้าของฟาร์ม เขายังบอกเลยว่า "โอ้โฮ เหมียวพี่ลดไปเยอะมากเลย
ครับ
ได้ภาษีคืนอีกต่างหาก" รวมถึงสมัยก่อนเนี่ยเวลามีอุทกภัยนะคะ
อืม
น้ำท่วมนะคะ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ธรรมชาติไฟไหม้ป่า แถวบ้านพี่ก็เคยไฟไหม้ป่าเนาะ พวกเนี้ยมันทำความเสียหายให้กับฟาร์มต่าง ๆ รัฐบาลมีเงินช่วยเหลือตลอดค่ะ ช่วยเหลือทั้งเจ้าของฟาร์ม ช่วยเหลือทั้งอุปกรณ์ต่าง ๆ รวมถึงช่วยเหลือพนักงานที่อยู่ในฟาร์มที่ต้องเดือดร้อนไม่มีงานทำด้วยค่ะ อันนี้คือรัฐบาลช่วยดีมาก ๆ เลยนะ
เดี๋ยวต่อไปเรามาพูดถึงข้อดีและก็ข้อเสียของ อ่า การที่ไปเป็น อ่า พนักงานเก็บผลไม้ที่ต่างประเทศกันดีกว่าพี่เหมียว ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อะฮะ อะฮะ ข้อดีมีเยอะนะ <chuckles> ก็ดีเงินดีค่ะ <chuckles> ก็ดีเงินดีเงินดีเพราะว่ามันเป็นงาน
<laughs> ครับ โอเค
casual เนาะ ค่า ค่าแรงมันสูง
อืม
สูงกว่าค่าแรงปกติที่เราเป็นพนักงานประจำอะ
ครับ
สูงกว่าชั่วโมงหนึ่งก็คือ
อือฮึ
เป็น ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ ร้อย กว่าบาทอะ คือถือว่าเยอะค่ะอย่างวันหนึ่งอะ
ครับ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งการทำงานฟาร์มส่วนใหญ่เป็นชั่วโมงยาวค่ะ เรา เราไม่ได้ทำแค่
ครับ
สี่ หรือ ห้า ชั่วโมง เราทำกันที แปดเก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง เงี้ย พี่เคยทำถึง สิบสอง ชั่วโมงอะ ฟาร์มผักไทยอะ
อืม
เก็บ แพ็ก ทำทุกอย่างกว่าจะเสร็จทั้งหมดอะ คือมันทำให้พอเราทำชั่วโมงยาวเงินมันเยอะค่ะ แล้วอย่างที่ สอง ก็คือ อย่างที่บอกฟาร์มพี่เจ้านายใจดี แล้วพอทำฟาร์มอะผู้ชายเยอะ ผู้ชายเยอะเนี่ยเขาจะแบบช่วยเหลือ ช่วยยกของ แล้วก็ช่วยเหลือเราดีมาก ๆ เลย อย่างเงี้ยค่ะ ดี อะฮะ แล้วของพี่เนี่ย ฟาร์มพี่อากาศดีค่ะ ทะเลหมอก
ครับ
อะฮะ แล้วก็แบบอากาศดี คุณภาพชีวิตดีค่ะ ทำให้แบบเราทำงานง่าย ๆ สบาย ๆ เนาะ ไม่เหนื่อย ไม่เครียดมากค่ะ เจ้านายพี่อายุ เจ็ดสิบ กว่า แม่เจ้านาย เก้าสิบห้า นะคะ ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
อืม
เดินแบบไม่ต้องใช้เนี่ย เรา เรามองว่า เฮ้ย เขาแข็งแรงขนาดเนี้ย เราทำงานแบบนี้เราก็ได้สุขภาพที่ดีไปด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นข้อเสียน่ะ หลัก ๆ เลยค่ะ งานเก็บผลไม้เป็นงานตามฤดูกาล เป็น season work อย่างงานฟาร์มน้อยหน่าเนี่ย เก็บตั้งแต่ประมาณ ปลายมีนาเนาะ จนยาวไปถึงประมาณสิ้นกรกฎาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เราได้เก็บเนี่ย มันก็มีงานเยอะ มีเงินเนาะ แต่ยิ่งเก็บไปเรื่อย ๆ ผลไม้น้อยลงไปเนี่ย วันเวลาเราจะลดลงไปเรื่อย
ครับ
ๆ เงินก็จะหายไป
อา
พอหมดฤดูกาล ถ้าคุณไม่มีงานสำรองคุณก็ไม่มีเงินแล้วค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือ อย่างที่บอกค่ะว่า ด้วยความว่ามันต้องทำงานกลางอากาศหนาว เพราะว่าฤดูกาลที่เก็บของฟาร์มน้อยหน่า
อืม
ก็คือจะเป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วง ยาวไปถึงฤดูหนาว ซึ่งประมาณเดือนหน้าก็หนาวกันแล้ว อย่างเงี้ย เก็บทีนะแข็งไปหมดเลยค่ะ
ครับ
มือแข็ง ตัวแข็ง แล้วก็แบบว่าหนาวอะ ตื่นขึ้นมาแบบตี สี่ ตี ห้า ก็ต้องมาแบบเริ่มเตรียมตัวมาทำงาน ไม่มีใครอยากมาทำงานหน้าหนาวเลย อันนี้จริง ๆ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียเลย
<chuckles>
หน้าฝน ช่วงไหนฝนตกนะคะ
ครับ
เก็บผลไม้อะ น้อยหน่ามันสุกตลอดเวลาค่ะ ยิ่งฝนตกลูกยิ่งแตกค่ะ
อืม
เราต้องรีบเก็บค่ะ พอเก็บเนี่ย ฝนยังไงเราเลี่ยงไม่ได้ค่ะ คุณจะใส่เสื้อผ้ามากี่ชั้นนะคะ มีเสื้อกันฝนมันยังเอาไม่อยู่เลย ร่างกายคุณแข็งแรง ซึ่งคุณไม่แข็งแรงอะ คุณทำงานนี้ไม่ได้ค่ะ คุณจะเจอทุกสภาพอากาศเลย รวมถึงคุณต้องยกของหนัก ลังน้อยหน่าต้องยกขึ้นถึงแม้จะไม่ได้ยกขึ้นรถ
อืม
แต่ว่าคุณต้องยกเข้าไปเก็บใน อ่า เขาเรียกอะไรเอ่ย ใน เขาเรียก ที่นี่เขาเรียก Cold room เนาะ เหมือนตู้เย็น อ่า ตู้เย็น อย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้
อา
ใช้แรงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
มันมีสิทธิ์ มีเจอสัตว์อันตรายค่ะ เจองูได้เนาะ เออ มีเห็บ มี อ่า บ้งนะคะ มีมด มีพิษ มีทุกอย่างค่ะ พี่เคยเจอมาแล้วอะ พี่เจอน่าจะเป็นบุ้งมั้ง เต็มตัวไปหมดเลย
เออ
คันจนไม่เหลือ
โอ้โฮ
ทำงานไม่ได้เลยนะคะ ทุกวันนี้ยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยค่ะ
ครับ
มันเลี่ยงไม่ได้ ต้องบอกงี้คือข้อเสียเลยค่ะ
อืม
อะฮะ
ตอนนี้ครับพี่เหมียวครับ ความสุขและก็วิถีชีวิตที่พี่เหมียวเป็นอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
พี่ชอบมากเลยนะ เออ พี่มาอยู่ออสเตรเลียอะ
อา
เออ พี่ชอบ เอาง่าย ๆ ดูวิวบ้านพี่ก่อน อือฮึ นี่คือวิถีชีวิตบ้านนอกของพี่เลย
<chuckles>
พี่ชอบมาก
เออ
ตอนย้ายมาใหม่ ๆ อะ สามีถามเลยนะ "เราไปอยู่ในเมืองกันไหม หางานง่าย
อือ ๆ
โรงเรียนลูกก็ง่าย มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย"
อืม
แต่ว่า ส ตอนมาใหม่ ๆ สามีพี่อะพาพี่อะไปอยู่บ้านฟาร์มบ้านแม่อะ เรารู้สึกว่าเออ
อือๆ
ชอบเนาะ อยู่กลางป่าอันนั้นป่ากว่านี้อีกนะ
อืม
อยู่กลางป่าแล้วแบบว่า
อืม
เฮ้ย ชีวิตที่นี่ก็ง่าย ๆ สบาย ๆ เลย เรามาจากกรุงเทพไง หลังจากที่พี่ย้ายมาจากเชียงราย
ครับ
พี่มาอยู่กรุงเทพเนาะ รถติดวุ่นวาย
ครับ
แล้วพอมาเจอแบบ
อืม
ชีวิตที่ออสเตรเลียที่ไม่ได้อยู่เมืองใหญ่ ๆ เราบอก เฮ้ย ทำไมเราชอบจังเลย
อืม
วิถีชีวิตแบบนี้มันคือชีวิตแบบ Slow Life ง่าย ๆไม่เร่งรีบ
ครับ
อะฮะ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร ไปทำงานจบกลับมาพักผ่อน เออ อยู่กับธรรมชาติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความสุขของพี่อย่างหนึ่ง กับอีกอย่างหนึ่ง ก็คือแบบ
อืม
สุขที่สุดก็คือลูก ลูกสาว สอง คนเนี่ย มาใหม่ ๆ เหมือนกันค่ะสามีบอกอยู่ในเมืองไหม
อืม
อะฮะ ลูกแบบนี้บอก ข แต่สามีพี่คล้าย ๆ กับพี่ คือเราอยากให้ลูกโตกับธรรมชาติค่ะ
อา
เป้เห็นอย่างงี้นะ
ครับ
ข้างหลังพี่เนี่ยจิงโจ้เต็มไปหมดเลย
อืม
มาตลอด
โอ้โฮ
มาทุกวัน อะฮะ เราเห็นอย่างเงี้ย แล้วลูกก็ชอบ เราอยากให้เขาอยู่กับธรรมชาติ ก็เลยรู้สึกว่า ณ ปัจจุบันนี้ชีวิตแบบนี้ที่ผ่านมา สิบ ปีตรงนี้นะคะ มีความสุขกับปัจจุบันที่อยู่จริง ๆ ค่ะ เออ ฟินอะฟินแบบ
อืม
นั่ง นั่ง เช้า ๆ มาแบบ โอ๊ย ฉันไม่อยากไปทำงานเลย นั่งชมหมอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม
นี่เรื่องจริง
โอเค ช่วงเตือนภัยแล้วครับพี่เหมียวครับ อยากให้พี่เหมียวครับ
<chuckles>
อ่า ฝากเพื่อน ๆ นิดหนึ่งครับว่า ถ้าเห็นประกาศโพสต์แบบนี้ หรือว่ามีงานแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย แบบเนี้ยปลอมแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮอันนี้ตรงประเด็นเลย
เชิญพี่
ต้องบอกอย่างงี้ค่ะ หลายคนอาจจะ ไม่รู้เป้ หรือหลาย ๆ คนจะรู้จักพี่ในนามของเหมียว Meaw in Australia ค่ะ พี่ทำช่อง TikTok เนาะ ตอนแรกพี่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
ตอนแรกแชร์วิถีชีวิต
ครับ
แล้ววันหนึ่งอะเราแชร์เรื่องงานฟาร์มที่เราทำอะ มีคนติดต่อสนใจมาเยอะมาก
ครับ
แล้วคนเริ่มเข้ามาหาพี่บอก
อืม
"พี่ผมโดนหลอกครับ พี่ครับผมเสียเงินไปหลายหมื่นหลายแสน"
อืม
เหมียวก็เริ่ม อ้าว เริ่มทำคลิป เริ่มมาพูดคุยเรื่องนี้ เพราะว่าเราทำงานฟาร์มตรงนี้มาจริง ๆ แล้วพี่ไม่ได้ทำแค่ฟาร์มนี้นะ
อืม
พี่ทำฟาร์มเนกจารีน ฟาร์มลูกท้อ ฟาร์มกล้วย ทำฟาร์มผักไทยมาเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วเรารู้ว่าคนอยู่ที่เนี่ยเนี่ย เขามาด้วยวีซาอะไร เขาทำงานกันยังไง พี่ก็เลยอยากจะเตือนนะคะ
อืม
เตือนคนไทยเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นประกาศรับสมัครในเพจ ในเฟซบุ๊ก ในสื่อ Social ต่าง ๆ ใน TikTok มีคลิปออกมาชวนเชิญคุณบอกว่า "มาสิ งาน ทำงานสวนงานฟาร์มที่ออสเตรีย รายได้เป็นแสน อะฮะ มีที่อยู่ที่
อืม
มีที่อยู่ที่กินให้เรียบร้อยนะคะ เจ้านายบอกว่าจะทำวีซาให้ คุณมาอยู่ได้เลย สาม ปี ห้า ปี" อย่างเงี้ยค่ะ เตือนเลยนะว่า อะไรที่คุณเห็นแบบเนี้ย นี่คือหลอก หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ หลอกแน่นอน
อือ
หลอก หลอกเพราะอะไร อย่างงี้ค่ะ การที่คุณจะมาทำงานที่ออสเตรเลียได้ โดยเฉพาะงานสวนงานฟาร์มอะ หรือว่าการไปทำงานต่างประเทศ คุณจะต้องผ่านกรมแรงงานของไทย ซึ่งกรมแรงงานของไทยนะคะก็จะส่งคนมาค่ะ
อืม
แต่ว่าณปัจจุบันนี้ อนาคตไม่รู้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการส่งคนไทยมาทำงานสวนงานฟาร์มที่ออสเตรเลียโดยผ่านกรมแรงงาน ถึงแม้ในประกาศที่คุณจะเห็นจะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บริษัททัวร์นะคะ รวมถึงบริษัทที่บอกว่าเป็นบริษัทจัดหางานผ่านกรมแรงงานเรียบร้อย มีทั้งรูปมีทั้งโลโก้มาบอกเลยว่าฉันพาคนมาออสเตรเลียได้ นั่นคือหลอกค่ะทุกคน หลอกแน่นอนค่ะ
อืม
ใจเย็นๆ ณ ปัจจุบันนี้ข่าวออกแล้วนะคะว่ารัฐบาลไทยนะคะ กรมแรงงานไทยกำลังคุยกับรัฐบาลออสเตรเลียอยากจะส่งคนไทยมาทำเกษตรอยู่ แต่มันอยู่ในช่วงเจรจาค่ะ มันยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้ว
อืม
มันเข้ายาก เอาง่ายๆ อ๋อจะเข้ายาก
อืม
ยากมาก เออ แล้วหลักๆคือจะมาออสเตรเลียประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอะ
ครับ
เราไม่ได้ภาษามันยากเลยนะ มันปิดหนทางเลยค่ะ
อืม
นอกจากว่าคุณจะแต่งงานมาอย่างพี่อะ เออ อย่างเงี้ย มีโอกาสมาทำค่ะ
อือ ๆ
หลายคนถึงบอกว่า พี่เหมียว พี่พูดไปสิบรอบ ร้อยรอบ พันรอบอะ บางคนเชื่อก็ไม่เสียเงินค่ะเป้ แต่บางคนไม่เชื่อ
อา
เสียเงินแล้วกลับมาบอกพี่ พี่เหมียวครับ ช้าไปแล้วครับ ผม
เออ
ผมฟังพี่แล้วผมแบบไม่เชื่อครับ ผมโดนจ่าย ผมเสียเงิน
อา
คุณจะเสียทั้งเงิน
เออ
เสียทั้งเวลา แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกันเต็มไปหมด เป้แบบ พี่แบบอยากจะเตือนจริงๆนะทุกคน
อืม
ผ่านช่องเกษตรสัญจรเลยค่ะ ว่าอยากมาทำงานออสเตรเลีย ใจเย็นๆค่ะ อย่าให้ใครหลอกเงินคุณได้ค่ะ มันยังไม่มีวีซ่าเกษตรค่ะ ไม่สามารถมีใครพาคุณมาได้เนาะ เออ อันเนี้ยเตือน เตือนจากใจคนที่อยู่ออสเตรเลียมาสิบปีและทำงานฟาร์ม เออ จากใจจริงๆ
อืม โอ้โฮ พี่เหมียว วันนี้คุยกับพี่เหมียวสนุกมากเลยครับพี่ แล้วก็ได้ข้อมูล แล้วก็เรียกได้ว่าเปิดโลกการ อ่า ทำเกษตรสำหรับชาวเกษตรสัญจรที่กำลังดูอยู่ว่าแบบ เออ ที่ออสเตรเลียเขาทำอะไรเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ครับพี่ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เหมียวมากเลยที่มาแชร์ข้อมูล แล้วก็แชร์ อ่า ประสบการณ์ชีวิตให้พวกเราได้ ได้ฟังกันนะครับพี่เหมียว ก็วันนี้รบกวนพี่เหมียวเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับการทำการเกษตรที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ฝากติดตามเกษตรสัญจรไว้ด้วยนะครับ และผมมีข่าวจะบอกนะครับว่าอาทิตย์หน้าเกษตรสัญจร Online ไม่มีแล้วนะครับ แต่จะเป็นเกษตรสัญจรพอดแคสต์แทนนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาเดิมแล้วเรามาเจอกันกับเกษตรสัญจรพอดแคสต์ครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ